คราวนี้เข้ามาดู ที่เราตักมานะก็มีเยอะกว่านี้นะแต่ว่ากินไม่เป็นก็เลยตักมาเท่านี้นะ อาหารเช้าโรงแรมนี้นะนี่นะซุปมิโซะนะ อืมก็อร่อยอะเหมือนซุปมิโซะที่นี่จะรสชาติเดียวกันหมดเลย อืม กิมจิใช้ได้ครับ มาดูอาหารเช้าที่นี่กันนะ เราก็ต้องหยิบถาดจากนี่นะแล้วก็อุปกรณ์นี่ใส่ไป เราก็ไปอาหารเช้านะ นี่ เป็นซุปมิโซะนะนี่เป็น ข้าวสวย นี่ ก็โยเกิร์ตนะ หน่อไม้แล้วก็สลัดเล็กๆอันนี้ก็ อาหารคนกินก็อร่อยนะ นี่ประมาณนี้นะ ก็มี เครื่องชงกาแฟอัตโนมัตินะก็ แก้ววางกดได้เลยแล้วก็น้ำ น้ำแอปเปิลน้ำอะไรเงี้ยก็น้ำเปล่า โอ้โห หิมะแต่เช้าเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถบัสนะครับเนื่องจากรถบัสจอดห่างจากโรงแรมห้าสิบเมตร อ่า มีรถบัสจอดอยู่หน้าโรงแรมหลายคันนะมีหลายกรุ๊ปทัวร์
그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿.
ตอนนี้เราก็มาถึงลานสกีนะฮะ กำลังลงนะฮะ อะไรเนี่ย โอ้โห ดูหิมะนะครับ อย่าไปจมขาอย่าไปจมขาเลยนะ ตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนแผนกันหน่อยนะเนื่องจากกระเช้าปิดหิมะตกหนักนะครับเราไม่สามารถขึ้นไปตรงที่เขาสั่นระฆังได้นะวันนี้ เราจะเปลี่ยน เรามาอยู่ที่ลานสกีเอ้ยไม่ใช่ลานสกีวะเนี่ย ที่ไหนเนี่ย ฮะ โอ้โห โอ้ยตกหลุม ซัปโปโรคุโรสะนะฮะหิมะฟูมากที่นี่โอ้สูงขนาดนี้เลย โอเคตอนนี้เราก็มาถึงลานสกีนะฮะกำลังจะเดินไปขึ้นกระเช้ากันนะครับ โอ้หิมะสาดหน่อยนะฮะ เห็นกระเช้าริบๆนั่นนะฮะ อ่า ยังไงตามไกด์วิ่งตามไกด์ไป ไปไปอยู่ข้างหน้าเพราะเราอยู่ข้างหลังแล้วมันติดคนอื่นครับ
The automatic ticket gate. Check your smartphone, car keys, or multiple lift tickets near your lift ticket may touch four.
เราได้บัตรนี่มานะฮะ
By the gate.
แต่กาที่นี่ เดินมานะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาในกระเช้านะฮะ เหมือนดูอุณหภูมิจะประมาณลบ สามจุดหก องศา นะครับเช้าออกเดินทางนะ โอ้ โอ้ วิดีโอ เป็นกระเช้าเลย หิมะตกตลอดเลย ชัน ตอนนี้เรามาอยู่บนเขานะครับก็เขามาเล่นสกีกันเยอะมากนะ แต่เราคงไม่ได้เล่นนะ อย่าเล่นแล้วกันนะ ขึ้นไปก่อนดิมีอะไรข้างบน อืม อืม ขึ้นมาเล่นหิมะ มาแล้วเดี๋ยวต่อไปที่จำพร้อมกันนะ ไปก่อนเลยตุ้มเลย มาถ่ายคลิป ตรงนี้ ถือโกโปรเนี่ย โอ้ย โอ้ย นอนมากลางหิมะไปเลย โอ้ยเย็นมากเลยหิมะเข้ารองเท้า โอ้ หิมะฟูมากครับตรงนี้ ซัปโปโรนะฮะ มันละเอียดมากเลยนะดูนี่ฮะ ขาวสะอาดมากเลย ลองชิมนี้ฮะ สกปรกก็ไม่รู้ได้
มันเป็นเย็น
ดูนี่ หิมะมัน ขาวสะอาดมากเลยนะฮะ ผมพามาดูหิมะที่ซัปโปโรนะฮะ ดูนะ เนื้อมันละเอียดมากนะครับ หิมะที่นี่โอ้โหหนามากฟูมากเลยนะ เรียกว่าถ้าไปตรงหิมะฟูๆนี่เราโดดลงไปดี จมหิมะกันเลยนะฮะตัวผมนี่มีแต่หิมะนะฮะ อ่านี่คนท่านใดที่มาเที่ยวอย่าลืมนะฮะเสื้อผ้านี่ ต้องกันน้ำนะฮะ ไม่งั้นจะเปียกได้เลยครับ ของผมนี่เป็นชุดกันน้ำอยู่นะฮะก็ไม่ได้มีปัญหานะแต่จะเข้ารองเท้าอย่างเดียว หิมะที่ซัปโปโรครับ ฟิวมากนะ ขณะที่เราถ่ายทำอยู่นี่หิมะตกบางๆนะครับ วิ่งวิ่งเล่นบนหิมะกันเลย โอ้โห โอ้ย เดี๋ยว คุณใจกันไม่ได้ ไปลุยมาเสร็จก็หิมะเต็มตัวเลยนะครับตอนนี้ เราก็มาปัดหิมะกันนะครับ ตอนนี้เราก็ ลงจากเขานะครับนั่งกระเช้าลงทางขึ้นกับทางลงนี่ทางเดียวกันนะฮะเพียงแต่ว่าทางลงเนี่ย เขาเหมือนเขาเอากั้นไว้แต่ว่าก็คือทางลงทางนั้นนะบอก แจ้งอ่าแจ้งเจ้าหน้าที่เขาก็จะเดินมาเปิดให้ทางกั้นนะใส่
พูดภาษาอังกฤษได้อยู่
อ๋อ ตอนแรกก็งงกันอยู่ลงยังไง
คนพูดได้
โอ้มาดูนะ สูงมากนะนี่แบบมันขึ้นชันมากเลยเห็นไหมโอ้โหตรงนี้มันขึ้นวิ่งเลยอ่ะ ชันมากขึ้นแบบไต่ชันมากเลยตรงนี้
ใช่ปีหน้าของ
นะ มันสกีนะโอ้โหสโนว์บอร์ดมีสกีมี แล้วแต่ถนัดกันเลยครับ
แล้วแต่ความถนัดเลย
อืม
มาดูก่อนมีหิมะอยู่ใต้นะ
คืออย่าเป็นยักษ์
มา ยกขึ้นก่อนมีหิมะอยู่ใต้หมามา
มีหิมะตกปรก
ไม่ไม่ไม่ตกแต่ลบ ติดลบห้า
เอาลงไป
ลบสิบแต่ไม่ตกนะ ฮะไม่เจอหิมะแต่ว่าขึ้นลานสกีอย่างนี้เหมือนกัน
หิมะไม่ค่อยตกเลยครับ
แต่ว่าแต่ว่าหนาวนะแต่ว่าไม่เจอหิมะไม่ไม่ฟินอ่ะ ไอเนี้ยฟินกว่าเยอะแล้วหิแล้วตัวหิมะมันฟูอ่ะ
โอ้ย โอ้ ตอนนี้เราก็ลงจากกระเช้ามาแล้วนะครับ ไปครับ ก็เสร็จภารกิจ ขึ้นเขาลานสกีแต่เราไม่ได้เล่นสกี ไปโดดหิมะเล่นกัน โอ้โห วันนี้ หิมะตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ลานสกีนะครับ หิมะปล่อยๆไม่หนักมากนะแต่ว่าก็ตกตลอด แหมไม่ถึงกับหนักมาก แล้วก็หิมะสวยเลยนะครับดูหิมะนะฮะ หิมะวันนี้เป็นแฉกนะครับสวยมากเลยครับหิมะ หิมะเป็นแฉกนะฮะ ส่วนห้องน้ำอยู่ตรงนาฬิกานี่นะครับ <coughs> อ่าตอนนี้เราอยู่ที่นี่อุณหภูมิลบ สามจุดหก องศาหิมะปล่อยๆนะฮะอันนี้มาดูเสื้อผ้า ที่ที่ที่ผมใส่มาเนี่ยเป็นข้างในนี่รองจอนแบบหนา แล้วก็ เสื้อไหมพรมแบบบุขนแล้วก็เสื้อโค้ท แค่นี้นะฮะกางเกงก็รองจอนแล้วก็เกง เกงกันกันน้ำนะฮะเกงกันน้ำ ลานจอดรถบัสเรานะครับ เราต้องเดินลุยกันมาเหมือนเดิม โอ้ยหิมะหนักมากครับเราก็ ขึ้นรถครับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับที่เราจะแวะกินกันตอนเที่ยง ไปดูกัน นี่เราก็ต้องเดินขึ้นมาชั้นสองนะฮะ โอ้โห สำหรับคนเข่าดีเท่านั้นนะ อ่าเขาก็จัดแล้ว อันนี้ก็เป็น อาหาร มื้อกลางวันเรานะครับมื้อเที่ยงเรา มีอะไรบ้างเนี่ยไหนเปิดหน่อยเนี่ย โอ้ หอยตลับเหรอไม่หอยอะไรนะหอยกาบไม่หอยอะไรเรียกหอยเลย หอยเชลล์เออโอ้เหมือนกันเลยนะ อ๋อก็คือคนละชุดนะ ก็มีหอยเชลล์มีอันนี้ มีปลา ใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวลองมาชิมกันดู นะ ตะเกียบที่เขามาอย่างนี้ต้องหักทุกครั้งนะ อืม กิมจิ อืม อืม เข้มข้นมากกิมจิที่นี่ คำถามคือ เราจะกินยังไงเนี่ย เราจะกินยังไง เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ ไม่รู้เรียกว่าอะไรอุ้ย น้ำซุปเหมือนซุปมิโซะ อืม คล้ายๆมิโซะ มีช้อนด้วย
ข่อยคือเมื่อยแท้มื้อนี่
เรียกอะไรเนี่ยครับ
มันเป็นซุปไอ้เนี่ยพี่ให้ร้อยมันเดือดนิดนึง
อ๋อ
ซุปเต้าเจี้ยว
อ๋อ
อ่าซุปไอ้เหมือนมิโซะอะค่ะพี่แต่เขาเพิ่มผักเพิ่มไอ้ปลาเข้าไป
ครับเออนึกว่ากินมันมิโซะ อืมครับ ซุปเต้าเจี้ยว
ซุปเต้าเจี้ยวซุป
ครับ เออรสชาติเหมือนมิโซะ อืมใช้ได้นะบอกรอเดือด รสชาติใช้ได้ด้วยอร่อยด้วย อืม อันนี้สาหร่าย อือหือเนาะ มีเค็มไม่กินได้ไหม แต่ถ้าได้ได้วาซาบิหน่อยอาจจะดี ง่ายนะอะไรไม่รู้เท่านี้ เดี๋ยวป้าวาซาบิหน่อย ต้องมากับวาซาบินะเนี่ย อือหือ ต้องคู่กับวาซาบิ อร่อยเลยคู่กับวาซาบิ เนื้อ ปลา แล้วจิ้มกับอะไรไม่มีซอสนะ แหมถ้ามีซอสสักหน่อยนะ อือหือ อร่อยครับปลานี้แต่ไม่มีซอส ถ้ามีซอสนี่อร่อยเลย เฮ้ย ดูเดินไงเนี่ยมือเดียวด้วย ยากเลย อ่านี่เนื้ออร่อยเลยเนื้อรสชาติอร่อยมากนะนี่ อืมตัวนี้ซุปเต้าเจี้ยวนะฮะ เหมือน เหมือนมิโซะแต่มาใส่ ผักใส่อะไรอย่างนี้นะ รสชาติอร่อยเลย อันนี้ก็อร่อยนะแต่ต้องกินคู่กับวาซาบิ มันจะอร่อย มาลองชิมหอยเชลล์เนี่ย ถูกเรื่องเนี่ย แต่ว่า ถ้ามีซอสมีอะไรหน่อยนะ จะ work มากเลยอ่ะใช่ไหม หรือว่าเราติดนิสัยคนไทยกินอะไรต้องมีซอส หอยเชลล์นะ โห ตัวใหญ่มาก อืม อร่อย ก็ อาหารมื้อนี้ก็จัดว่ารสชาติอร่อยนะใช้ได้นะ แต่เอกลักษณ์เลย เค็มทุกอย่าง <laughs> เอกลักษณ์นะต้องเค็มต้องเค็มเค็มนำตลอดเลย อืม อันนี้เราก็ กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะฮะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่คลองโอตารุ แต่เรามาดูนี้ก่อน ปั้นเป็ดนะฮะ เอาไม่ใช่เป็ด <laughs> ตัวอะไรเนี่ย โอ้ ไอ้เนี่ยได้นะได้ ดูบรรยากาศเมืองนะ วันนี้ก็ ขาวกันไปเลย เมือง ตอนนี้เราเดินมาถึงสะพานตรงคลองโอตารุแล้วนะครับ อือหือแต่ว่า <laughs> วันนี้ ก็ต้องบอกว่าหิมะนี่สุดๆกันไปเลย สินค้าเก่านะตรงนี้นะ นี่นะคลองโอตารุนะครับ ดูบรรยากาศนะฮะคลองโอตารุนะฮะนักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะครับตรงนี้ แล้ววันนี้หิมะหนักด้วย การถ่ายรูปก็จะลำบากนิดนึง วันนี้เราอยู่ที่คลองโอตารุนะฮะ อืม นิ่งๆไว้เดี๋ยวไป เดี๋ยวเดี๋ยว ติดหน้าผัวดิ อ่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่ง อันนี้อยู่ เรากำลังจะเดินทางไป พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะครับ หิมะโปรยปลายตลอดทางแต่ว่าวันนี้หิมะมันหิมะเป็นแฉกนะ มันก็สบายฮะ ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่หนาวไม่เจ็บ
อ่าใช่ครับ หิมะเป็นแฉกสบายถ้าเดินสบายวันนี้
ไม่อยากกลับเลย
อืม เดี๋ยวจะนอนเล่นหิมะ ดูเมืองนะวันนี้ขาวไปหมดเมือง คนเดินก็ ก็จะเดินได้นะฮะแล้วก็เหยียบไปแล้วก็หิมะครึ่งหน้าแข้งฮะ แล้วก็ที่สำคัญ เดินที่นี่นะฮะ ค่อยๆก้าวนะครับเพราะว่ามันลื่นนะครับพื้นลื่นนะฮะ ก้าวยาวไปเนี่ยอาจจะลื่น หงายท้องได้นะค่อยๆช้าๆก้าวอย่างนิ่งนิ่งนิ่ง <laughs> มั่นใจทุกก้าว ในที่หิมะตกทุกวันเนี่ยก็จะมีหิมะขาวอย่างนี้นะ หิมะก็จะฟูขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะเพราะว่าไม่มีใครไปยุ่งกับมันนะ ตรงไหนมีคนยุ่งก็จะบุ๋มลงมาเป็นทุกทางเดินรูปรถวิ่งนี่นะฮะ อันนี้เรามาถึงพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะโอ้ตอนข้ามมาถนนลื่นมากนะครับ ท่านใดมาเที่ยวโปรดระวังนะฮะ เดินก้าวสั้นๆนะ นี่ฮะ ลงมาถ่ายรูปกับหอนาฬิกาเนี่ยนะ อ๋อ อ๋อก็เป็นดนตรีหมดนะกิ๊กกิ๊กกิ๊กเนี่ย ยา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 
เขาบอกว่าจับได้แต่ว่าห้ามตก
ม้าหมุน
สามร้อยเยนอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
สามร้อยเยน
คืออะไร ไม่ได้นะ อ่าเป็นลานมีเสียงคือหาวิธีเล่นให้ได้แล้วกันนะมีเสียงแน่นอน เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีเสียงหมดเลยนะ ที่เห็นนี่มีเสียงทุกอันเลย มาหมุนเอ๊ะ โอ้นี้นะฮะสวยมากเลยครับ อุ้ย มีรถไฟด้วยแต่มันวิ่งด้วยแม่เหล็ก ไม่เข้าใจทำนะเนี่ย รถไฟวิ่งด้วยแม่เหล็กอันเท่าไหร่เนี่ย อ่าใช่ โอ้นี่ราคาครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเยนนะ อืม หมุนนะ
เสียงภาษาญี่ปุ่นเขา ของซูชิ
อันนี้ก็ซูชิกล่องดนตรีนะฮะ
อันนี้ของชอบเรา
อืม ตุ๊กตากิโมโน นี่ เอ๊ะ นี่กล่องเปิดมามีเสียงนะ เปิดแล้วมีเสียงใส่ อันนี้เราออกจากกล่องพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีแล้ว เราก็จะ ไปที่รถบัสนะครับ
เราไม่กล้าไป
ทริปนี้เราก็หิมะทุกวันนะครับ
วันที่ห้าพฤษภามา
จะ ทริปนี้เราเจอหิมะกันทุกวันสะใจกันไปเลยนะฮะ
สะใจผู้จัดทริปไปเลย
จะบอกว่าทริปนี้หิมะสุดๆ
มีเนี่ยมันมีไอศกรีมเจ็ดสี
ไหนเอาไปซื้อ กินทีมกลางหิมะต่อ ของอะไร โอ๊ยจำไม่ได้แล้ว
พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี
อ่าจากนั้นเราก็แวะกินไอศครีม
เขาบอกว่าไอศครีมเจ็ดสีเนี่ยคือ
เนี่ย
signature
โอ้
นี่ไง
นี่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 
นี่ ดู
สี่ร้อยไปไปไปเข้าไปดูเข้าไปดู
ดูนั่นน่ะ
เข้าทางนี้ฮะเปิดประตูบานเลื่อนนะฮะ
อ๋อ Yes, number one. Yeah.
Yes yes วันนี้เรามาสั่งแบบเจ็ดสีนะ อันนี้เป็นไอศกรีมเจ็ดสีนะ โอ้โห เราซื้อมาเท่าไหร่นะประมาณแปดร้อยเยน
แปดร้อยเยน
มาแปดร้อยเยนนะอันนี้ ลองชิมสิครับรสชาติเป็นไง
อืม หืม อร่อยมาก
หิมะปล่อยๆฮะยืนกินไอศครีม
อืม อร่อยอ่ะที่รัก พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี
ไอศครีม
เขาบอกว่า
กลางหิมะ อืม อืม ดาราเลย
เอา
อ่าตอนนี้เราก็มาแวะดิวตี้ฟรีนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้าน ดิวตี้ฟรีนะ อ่ะ วันนี้เราก็จะไปกินบุฟเฟ่ ขาปูยักษ์ ดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ที่ ซัปโปโร นี่นะ ขาปูเลยนะ อันนี้ปูขนมาโอ้ไม่รู้จักเลย ก็ปูนะอันนี้น่าจะเป็น เป็นเครื่องดื่มนะ ที่นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นซูชิเลยนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมมองไม่เห็นนะเดี๋ยวไล่ให้นะ อ่าตรงนี้จะเป็นโซนซูชินะฮะ อ่าตรงนี้ก็ โอ้หลากหลายนะกุ้งเทมปุระไงฮะ อืมของกินเยอะด้วยนะไม่ไม่ไม่ขี้เหร่นะที่นี่นะ ของกินเยอะเลยนะ ดูนะโอ้โห ก็ใช้ได้นะเยอะเลยนะ อืม นี่ก็จะมีหอย กุ้งปลาหลายอย่างนะมีหลายอย่างฮะ เพียบเลยนะที่นี่ นี่ก็จะเป็น เครื่องปรุงต่างๆนะ อันนี้ก็แม่นึกถึงประเทศไทยก็ต้องหมูกระทะแล้วแบบนี้นะ แม่เหมือนเลยฮะ ผักต่างๆนะฮะมีเยอะของกินเยอะกันนะที่นี่นะ อันนี้ไอศครีมนะฮะ โอ้โหเค้ก มันหลายอย่างเลยไม่รู้จักเลยนะท่านผู้ใดดู รู้จักแล้วคอมเมนต์คอมเมนต์มาบอกกันนะ พ่อบ้านก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้นะ กินอย่างเดียว โอ้นี่ข้าวโพดมันโอ้โห อ่า อันนี้น่าจะเป็นน้ำซุปอะไรสักอย่างนะ โอ้อันนี้ก็มิโซะไม่ต้องมีทุกที่ อันนี้คืออะไรฮะ โอ้ข้าวนะข้าวข้าวผัดนะ อันนี้จะเป็นซุปนะฮะ อ๋อก็ข้าวสวยนะฮะ มีนะ
อะไรนะ
โอ้ไม่มี
อะไรนะ
นี่นะ ผมไปหยิบหอยเชลล์มาเนื้อหมู อ่ามาลองกันบ้างนะปิ้งย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ ไกด์ให้มานะแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะ ไม่ไม่มีไม่มีในนี้นะต้อง มาลองปูนี้นะนี่มีหนามด้วย ไม่รู้อยากจะปูอะไรแต่ว่าเดี๋ยวจะลองชิมตอนนี้ เนื้อมันซุยมากเลยนะ มันก็เป็นเนื้อแดงๆนะนี่เนื้อปูเนื้อปู ลองดู อือหือก็ รสชาติบอกไม่ถูกเลยอธิบายไม่ได้เลย นี่พอเหรอ นี่มาดูเนื้อย่างดูนะเขา อือหือ อร่อยเลยนะอืมเขาหมักใช้ได้เลยนะโอ้โห เนื้ออร่อยมากครับที่นี่ ผมมาไม่กินเนื้อเสียใจนะเนี่ย เนื้ออร่อยได้น้ำจิ้มแจ่วหรือเปล่ายังไม่รู้เลยที่อร่อย โอ้เนื้ออร่อยมากครับที่นี่ อืม เนื้ออีกไหม อันนี้ ลักษณะเหมือนปูขน เราก็ลองมาชิมกันอีกว่า รสชาติมันจะเป็นยังไง นี่มันหมดนะปู อืม เหมือนจะมีปูสามอย่างเนี่ยที่นี่ อุ้ย นี่อันนี้อร่อยกว่า ไอ้ปูขนนี่อร่อยฮะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ เดี๋ยวลองกินปูเปล่าๆก่อนไม่ใส่น้ำจิ้มนะ อืม อืมปูขนนี่ใช้ได้นะ อันนี้มาลองก้ามปูกันบ้างนะโอ้โหเนื้อควันขโมงเลย เนื้อแน่นๆเลยฮะ โอ้โหเนื้อแน่นมาก อืม เออเอ้า
ดูหอยเชลล์ที่รักนะควันขโมงก็ดูหอยเชลล์ที่รัก
โอ้โห อืม อืมใช่ได้ ทำไหมเนี่ยโอ้ขอบคุณครับ อันนี้มาลอง หอยเชลล์บ้างนะโอ้ย
อร่อยนะ
ดูหอยเชลล์นะแหมได้น้ำจิ้มซีฟู้ดใจเนี่ย อืม ใช้ได้ ใช้ได้เลย หิมะตกนะดูเราใส่ชุดมาเดิน เสื้อโค้ทก็ไม่ใส่นะท้าทายมาก
ท้าทายมาก
<laughs> หิมะโปรยอีกแล้วนะครับแต่หิมะเป็นแฉกนะฮะ
ไม่โปรย
บางๆโค้ทไม่ต้องมี
ไปอ่ะที่รัก
โอ้ยหิมะกำลังเทเลยอ่ะ นี่โอ้ย หิมะกำลังเทเลยล่ะกลับเข้าโรงแรมแล้ว อืมเล่นหิมะหน้าโรงแรมเหรอ เออ <laughs> เอางั้นเหรอจ๊ะ เดินเล่นเหรอ
เทเลยอ่ะเป็นแฉกเลยอ่ะ
โอ้ หิมะแฉกด้วยอ่ะ โอ้หิมะสวยมากเลยอ่ะ